กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
kanid.net เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
39 กับ 40 ต่อไปข้อที่ 5 เป็ดและไก่ราคา ตัวละเท่ากันราคามันเท่ากัน ถ้าซื้อเป็ดและไก่ในอัตราส่วนเป็ดต่อไก่ซื้อนะ ซื้อเป็ดและไก่ในอัตราส่วน3 ต่อ 4 เสียเงินทั้งสิ้น 1,000 บาทโดยเฉลี่ยแล้ว ราคาไก่ตัวหนึ่งเกิน40 บาท เฉลี่ย เป็ดกับไก่ราคามันเท่ากัน นะครับ เขาบอก โดยเฉลี่ยแล้วราคาไก่ตัวหนึ่ง40 บาทนักเรียนก็คิดทั้งเป็ดทั้งไก่ได้เลยเพราะราคามันเท่ากันนะ ดังนั้นซื้อเป็ดได้มากที่สุดกี่ตัว นักเรียนเนี่ยอัตราส่วนมัน3 ต่อ 4นักเรียนก็สมมุติว่าต้องมีอะไรมาคูณมันไม่ใช่7ตัวแน่ๆ ใช่ไหม มันไม่ใช่บอกว่าซื้อมา7ตัวมันอยู่ในอัตราส่วน3 ต่อ 4ก็สมมุติให้มีเลขอะไรตัวหนึ่งมาคูณ เลขตัวที่มาคูณก็คือ 3x ต่อ 4x ลูกนี่ สมมุติเป็น x เลย อ้าวเขาบอกโดยเฉลี่ยคำว่าโดยเฉลี่ยนักเรียนก็ ไปหารเลย โดยเฉลี่ยก็นำไปหารเลยเงินเสียไปทั้งหมด 1,000 บาท 1,000 บาท ซื้อได้ 7x ตัว ทั้งเป็ดทั้งไก่ราคามันเท่ากันนะ เนี่ยคือราคาไก่ตัวละเนี่ย อันเนี้ยคือราคาไก่ตัวละ เขาบอกเกิน40เกิน40ก็มากกว่า40เกิน40นะ อ้าว โจทย์ถามว่า ดังนั้นซื้อเป็ดได้มากที่สุดกี่ตัวนักเรียนตอบสิ ซื้อเป็ดได้มากที่สุดกี่ตัว นี่จำนวนเป็ดอยู่นี่เนี่ยจำนวนเป็ดเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับค่า x ใช่ไหม ถ้า x เป็น1ข้อนี้นะนักเรียนต้องใช้วิธี ทดลองนะใช้วิธีทดลอง x เท่ากับ1ก่อน มันก็จะได้ 1,000 หารด้วย7นักเรียนตอบเท่าไหร่ คิด x เป็น1ก่อน 1,000 หารด้วย7ก็7 1 7เหลือเศษ3 7 4 28เหลือเศษ2 7 2 14 14ก็เหลือ6ส่วน7สรุปแล้ว142ก็มากกว่า40ได้ใช้ได้ นะ อ้าว ไหนลอง x เท่ากับ2จะได้ไหมนักเรียน x เท่ากับ2ก็ได้ 1,000 หารด้วย14 1,000 หารด้วย14ก็2 7 2 5 7 7 49เหลือเศษ1 7 1 7เหลือเศษ3ส่วน7อ้าว71ก็มากกว่า40ยังได้อยู่ แสดงว่าซื้อเป็ดได้6ตัวแล้วตอนนี้เมื่อกี้ x เป็น1ก็ซื้อเป็ดได้แค่3ตัว ถ้า x เป็น2ก็ซื้อเป็ดได้6แล้ว ต่อไป x เป็น3จะได้ไหม x เป็น3 x เป็น3ก็3 7 21ก็1,000 หารด้วย21ตอบเลขอะไรครับ 1,000 อ้าว ท่องสุคูณแม่21ไม่ได้4อ้าวได้4 4 1 4 4 2 8เหลือเศษ6เหลือเศษ6เหลือ1เติม0เข้าไป ได้สักกี่ครั้งดี7พอเนาะ ก็47กว่าใช่ไหมเนี่ย47กว่าไม่ต้องคิดก็ได้ก็ยังใช้ได้เห็นไหมเนี่ย ยังมากกว่า40เพราะฉะนั้นซื้อเป็ดได้9ตัวแล้วตอนนี้339แล้ว339แล้วนะครับ ถ้า x เป็น4 x เป็น4นะ4 7 28 ดู x เป็น4บ้าง ก็ 1,000 x เป็น4ก็7คูณ4ไม่ต้องคูณก็ได้เพราะว่ามันหารได้4 2 8 4 5 20นี่ อ้าว7 7ละ7 3 21อ้าว3 30กว่าก็มากกว่า40ไหม ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้น อันนี้ซื้อเป็ด x ตอบ4ไม่ได้12ตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นได้อย่างเก่งเลยเท่าไหร่ได้มากสุด9ตัว มากสุด9ตัวนะครับ x ตอบ3 ข้อ 6 จำนวนนับ2จำนวน จำนวนที่2น้อยกว่าจำนวนแรกอยู่3ถ้านำ2เท่าของจำนวนแรกรวมกับ5เท่าของจำนวนที่2จะได้ผลลัพธ์มากกว่า100ดังนั้นจำนวนแรกมีค่าอย่างน้อย ให้จำนวนแรกคือ x จำนวนแรกคือ x จำนวนที่2จำนวนที่2เนี่ยนะ จำนวนที่2เนี่ยน้อยกว่าจำนวนแรกอยู่3ก็แสดงว่าจำนวนที่2เนี่ยตอบ x ลบ3นำ2เท่าของจำนวนแรก2เท่าของจำนวนแรกก็ 2x รวมกับ นะครับ5เท่าของจำนวนที่2 5คูณ x ลบ3จะได้ผลลัพธ์มากกว่า100จำนวนนับนะ เขาพูดว่าจำนวนนับนะ x เนี่ย นักเรียนก็นำ5คูณเข้าไป5คูณเข้าไปก็ได้ 2x บวก 5x ลบ15มากกว่า100ได้ 7x ลบ15มากกว่า100นำ15บวก ถ้าบวกกับลบเนี่ยคือหมายเหมือนเดิมนะ จะนำบวกจะนำลบเนี่ยคือหมายเหมือนเดิมแต่ตอนคูณเนี่ย ถ้าคูณด้วยจำนวนลบหารด้วยจำนวนลบต้องเปลี่ยนหมายตรงข้าม15บวกเลยก็ได้ 7x มากกว่า115อ้าวนำ7หารทั้งสองข้างเครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนเพราะ7เป็นจำนวนบวก115หารด้วย7อ้าวก็ตอบ717 717เหลือเศษ4 7 6 42เหลือเศษ3ส่วน7นี่ สรุปแล้ว นักเรียนก็ตอบเลยจำนวนนับ ที่มากกว่า เท่าไหร่16หรือจำนวนนับตั้งแต่17ขึ้นไป แต่เขาบอกว่าจำนวนแรกมีค่าอย่างน้อยนักเรียนตอบเลยจำนวนแรกคือเลขอะไรอะ จำนวนแรกมีค่าอย่างน้อยก็คือ17ดูคำถามด้วยนะ ต่อไปข้อ7ปัจจุบันบุตรมีอายุ3ใน10ของอายุบิดา อีก12ปีข้างหน้า บุตรมีอายุน้อยกว่า4ใน9ของอายุบิดา ปัจจุบันบิดาอายุอย่างน้อยกี่ปี นักเรียนก็ตีต่างว่าเป็น x นะปัจจุบันบิดาอายุ x สรุปแล้ว บุตรก็ต้องอายุ3ใน 10x ใช่ไหม นี่นะ บุตรเนี่ยอายุ3ใน10นะ3ใน10ของ x ปัจจุบันน่ะ อีก12ปีข้างหน้า ก็บวกอีก12บุตรก็จะกลายเป็น3ใน 10x บวก12แล้วน้อยกว่า4ใน9ของอายุบิดา ก็4ใน9อายุบิดาก็ต้องกลายเป็น x บวก12ด้วย อายุก็ต้องเพิ่มเท่ากันนะ อีก12ปีอ่ะ เนี่ยตอบแค่นี้แหละ อ้าวเสร็จแล้วหาซิว่า x ตอบอะไรเขาถามปัจจุบันอายุ ปัจจุบันบิดาอายุอย่างน้อยกี่ปี นักเรียนก็ทำส่วนให้เป็น1ก่อนเนาะ นำ90คูณทั้งสองข้างเลย90คูณนะครับเนี่ยนำ10กับ9หาคอรนอเข้าคูณทั้งสองข้าง10หารได้9 9ก็9 3 27 x 90คูณ12 12 9ก็108 9หารได้10ก็นำ40คูณเข้ามาก็ได้ 40x 12 4 48อ้าวนักเรียนไม่อยากให้เทอม x ติดลบก็ได้ก็นำ27มาลบสิ เนาะเทอม x จะได้ไม่ติดลบ27มาลบได้อะไรครับ 27x ลบ ก็ได้3ได้1 480ไปลบ480ก็เหลือ0เหลือ0เหลือ6อ้าวเสร็จเรียบร้อยนำ13ไปหาร ก็ได้600หารด้วย13น้อยกว่า x เครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนเห็นไหม เพราะฉะนั้น นักเรียนก็อ่านไปทางนี้อ่านไปอย่างนี้ก็ x มากกว่าทำเป็นจำนวนคละสิ13 4ได้52ใช่ไหม13 4ได้52 60ลบ52ก็เหลือ8อ้าว13อะไรดีได้80เนี่ย6เหรอ6ไหวไหม6 3 18 6 1 6 7อ้าวเหลือเศษ2เหลือเศษ2เนาะ13 6เหลือเศษ2ส่วน13อ้าวอายุบิดา มากกว่า46เศษ2ส่วน13ก็อายุอย่างน้อย47ปี
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่อยๆดูนะจะอธิบายให้ฟังช้าๆเพราะมีบางข้อก็ยากมาก ชุดนี้เป็นข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ ที่คัดมาหลายปีนะ เริ่มดูเลยข้อที่หนึ่ง ถ้า x น้อยกว่า y x น้อยกว่า y และ c น้อยกว่า-1ข้อความใดไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องชัดเจนนะc น้อยกว่า-1 c น้อยกว่า-1เนี่ย-1อยู่ตรงนี้ c น้อยกว่า-1รู้เลย c เป็นจำนวนลบ c เป็นจำนวนลบ c เป็นจำนวนลบนะ เขาถามข้อใดไม่ถูกต้อง เป็นจำนวนลบเนี่ยถ้านำไปคูณหรือไปหารเนี่ยเครื่องหมายต้องเปลี่ยนใช่ไหม จากน้อยกว่าเป็นมากกว่าจุดมีแค่นี้เอง จับจุดตรงนี้ให้ได้ว่าอ๋อ c เป็นลบ ไปคูณหรือหาร ถ้าไปคูณหรือหารเนี่ยต้องเปลี่ยนเครื่องหมายน้อยกว่าเป็นมากกว่าเท่านั้นเอง ก็ปรากฏว่าข้อ4เนี่ยเห็นไหม c ไปคูณปุ๊บไม่ได้เปลี่ยนเครื่องหมายอะ ก็ไม่ถูกต้องผิดเลยนี่ เจอเลย ข้อผิดมันชัดเจนเลยนะ ส่วนข้อ3ข้อ3นี่นำ c ไปหารเนี่ยนำ c ไปหาร นำ c ไปหารมันจะได้ x ส่วน c y ส่วน c นำ c ไปหารนี่ก็ ต้องเปลี่ยนน้อยกว่าเป็นมากกว่าเห็นไหมถูกต้อง ข้อ3ถูก ต่อไปข้อ1นี่ x น้อยกว่า y อยู่ นำลบ c นำ c ไปลบทั้งสองข้างนำ c ไปลบทั้งสองข้าง c ไปลบทั้งสองข้างเครื่องหมายก็เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนถูกแล้ว ลบทั้งสองข้างได้ คราวนี้ข้อ2สิ เนี่ย หลายคนจะหลงทางมาข้อ2นี่นะครับอีกข้างหนึ่งบวกอีกข้างหนึ่งลบมันแปลว่าอะไรนะx มันน้อยกว่า y อยู่ฟังให้ดีนะ x น้อยกว่า y อยู่ นำ c ไปบวกก็แปลว่า มันลดลงใช่ไหมเพราะว่า c เป็นจำนวนลบอะ c ไปบวกอะมันก็ลดลง คราวนี้ลบ c เนี่ย c เป็นจำนวนลบลบ c ก็เป็นจำนวนบวกสิ ข้างนี้มันเพิ่มขึ้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็ยังน้อยกว่าเหมือนเดิมเห็นไหม นะมันยังน้อยกว่าใช้ได้ ยังน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อ2ก็ถูกอีก นะข้อที่ผิดก็คือ c ไปคูณแล้วไม่ได้เปลี่ยนเครื่องหมายต้องเปลี่ยนเป็นมากกว่าถึงจะถูก นะข้อ4เนี่ยที่ถูกต้องเขียนว่า cx มากกว่า cy ต่อไปข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่าถ้า x น้อยกว่า0ข้อใดถูกต้อง ถ้า x น้อยกว่า0น้อยกว่า0ก็แปลว่าจำนวนลบอีกแล้วเนี่ย คำว่าน้อยกว่า0ก็เป็น x เป็นจำนวนลบ เป็นจำนวนจริงลบเลยนะ x เป็นจำนวนลบพอใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปก็เป็นจำนวนบวก ค่าสมบูรณ์เป็นจำนวนบวกจำนวนบวกต้องมากกว่า0เพราะฉะนั้นข้อ1ผิด ต่อไป x เป็นจำนวนลบใส่ลบไปข้างหน้าก็เป็นจำนวนบวกจำนวนบวกต้องมากกว่า0ผิด ต่อไปจำนวนลบน้อยกว่าจำนวนบวก ถูกเลยนี่ข้อ3จำนวนลบน้อยกว่าจำนวนบวกใส่ลบ x เข้าไปเป็นจำนวนบวกเลย ข้อ4ลบ x เป็นจำนวนบวก x เป็นจำนวนลบอ่ะ จำนวนบวกน้อยกว่าจำนวนลบผิด เห็นไหม ข้อ3บอกจำนวนเต็ม x ที่มีค่ามากที่สุดเป็นเท่าใด เมื่อลบ 6x ลบ1มากกว่า12นักเรียนก็แก้อสมการเนี่ย นำ1บวกทั้งสองข้างเลยก็เหลือลบ 6x มากกว่า13เสร็จแล้วนำลบ6หารทั้งสองข้าง ลบ6หารทั้งสองข้างต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นน้อยกว่าใช่ไหม ก็ได้ x น้อยกว่า13ส่วนลบ6มากกว่าต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าเท่านี้แหละ อ้าวทำเป็นจำนวนคละ จะได้เห็นชัด ก็ลบ13หารด้วย6นะ6 2 12เศษ1ส่วน6 x ที่น้อยกว่าลบ2เศษ1ส่วน6ที่เป็นจำนวนเต็มแล้วมากที่สุดอะ จำนวนเต็มที่มากที่สุดถ้านักเรียนกลัวจะงงก็เขียนเส้นจำนวนเลย เนี่ยตรงนี้คือลบ2เศษ1ส่วน6แล้ว x น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มจำนวนแรกที่เจอเนี่ย ก็คือลบ3ตอบลบ3นะครับตัวเลือกที่2 ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว B ก็ไปน้อยกว่า C อีก และ A น้อยกว่า0อ้าวคำว่า A น้อยกว่า0นี่รู้เลย A เป็นจำนวนลบ เขียนไว้นะครับ A เป็นจำนวนลบ ข้อความใดถูกต้อง ดูทีละข้อเลยนะ B น้อยกว่า0ตัว A ตัวนี้เป็นจำนวนลบ เขาบอกว่า B ตัวนี้น้อยกว่า0ก็คือ B ก็เป็นจำนวนลบ ถ้าเกิด A เป็นสมมุติว่า A เป็นลบ100เงี้ย B ก็เป็นเลข5ได้ไหม ได้ใช่ไหม5มากกว่าลบ100อ่ะ เพราะฉะนั้นจำเป็นไหมว่า B ต้องเป็นจำนวนลบ ไม่จำเป็นนะข้อ1ก็ผิด ต่อไปข้อที่2บอก B เป็นจำนวนบวกอ้าว A เป็นลบ500สมมุตินะ A เป็นลบ500นะ B ก็เป็นลบ1เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนบวกก็ได้ใช่ไหมเป็นจำนวนลบก็ได้ นะก็ผิดอีกนี่ คราวนี้โจทย์ข้อ3นี่บอกว่า C ลบ A เป็นจำนวนบวก โจทย์เขาดูความสัมพันธ์ A กับ C A กับ C ลูก ดูความสัมพันธ์ A กับ C นะอ้าว A กับ C A กับ C เนี่ย A มันน้อยกว่า B B มันน้อยกว่า C สรุปว่าจากประโยคนี้ครูเขียนใหม่เป็น A น้อยกว่า C ได้ไหมนักเรียน ได้ป่ะได้เนาะมันก็ได้ A น้อยกว่า C อ้าวพอ A น้อยกว่า C ปุ๊บ จับ A ไปลบ C มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย A ลบทั้งสองข้าง A ลบทั้งสองข้างนักเรียนก็จะได้0น้อยกว่า C ลบ A คราวนี้อ่านมาทางด้านนี้ อ่านทางด้านนี้อ่านขวามาซ้าย ก็ C ลบ A เป็นไงครับ มากกว่า0เห็นไหม C ลบ A มากกว่า0 C ลบ A เป็นจำนวนบวกนั่นเองถูกเลย คิดอย่างนี้นะครับ ถ้ามันสัมพันธ์สองตัวก็จับมันออกมาเสีย ทำนองเดียวกันข้อ4ก็เหมือนกันนักเรียน ข้อ4เขาพูดความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B A กับ B นักเรียนก็ดึง A กับ B ออกมาเลยเนี่ย A น้อยกว่า B อยู่อ่ะ เราได้ว่านะ A น้อยกว่า B ทำตามเขาก็คือนำ B ลบทั้งสองข้าง B ลบทั้งสองข้างก็จะได้ A ลบ B น้อยกว่า0เขาบอกมากกว่า0ก็เลยผิด โจทย์บอกว่า ถ้า3ลบ 2x น้อยกว่าลบ5แล้วข้อความใดถูกต้อง ข้อความใดถูกต้องนะ นักเรียนก็ จับ3เนี่ยลบทั้งสองข้าง3เนี่ยลบทั้งสองข้างก็เหลือลบ 2x น้อยกว่า3มาลบ ลบ5ลบ3ก็กลายเป็น ลบ8นี่ เสร็จเรียบร้อยนำลบ2หารทั้งสองข้าง ลบ2หารทั้งสองข้างก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นมากกว่า ก็เลยได้ x มากกว่า ลบ8หารลบ2อ่ะ ลบ8หารด้วยลบ2จำนวนลบหารจำนวนลบได้จำนวนบวกก็ตอบเลข4ก็ตอบ x มากกว่า4นะก็ตัวเลือกที่4นะโจทย์บอกว่า ถ้า
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร